บ
นี่
พบกับน้องโคโค่ ช่องอะไรลูก
ลูกโป่งทีวี
ลูกโป่งทีวี วันนี้น้องจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆดูกันครับ
ปลานี่
นี่มีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิลูก อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ไอ้เป็ด
เป็ด อันนี้อะไร
ไอ้ เจ้าหญิง
เจ้าหญิง เจ้าหญิงเขาชื่ออะไรนะแม่คุ้นๆ โซเฟียหรือเปล่า โซฟี โซเฟียหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับน้องๆ
ครับ อี
ไม่แน่ใจ
อี
แม่ไม่แน่ใจ
อ้อโน
อันนี้อะไร น้องมาบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว อันนี้อะไรลูก
ไอ้ครับ
ม้าลายหรือเปล่า
ไปไป
แล้วก็ มีฉลาม ฉลาม
เลี้ยงตัวแล้ว
ปลาฉลามด้วย
รับตัวแล้วมั้ง รับตัวแล้ว
มีปลาฉลามด้วย ใช่ไหมน้อง ใช่ไหมลูก
น้องเอ๊
แล้วเราก็จะทำไมจะมาเป่า จะเป่าให้เป็นแบบไหน ไหนเป็ดแมวเป็ดมา นู่นเป็ดไปนู่นนะไปหยิบเป็ดมา เดี๋ยวแม่จะเป่าลมใส่ทุกตัวเลยนะ
เอา
เนี่ยจะเป่าให้เป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก
เอ้ยเป่าเรื่องวันนี้ต่อนะ
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเราเป่าเสร็จแล้วเราก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะ